นี่ โอเค เต็มตัว one two three
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่ 7 พฤษภาคม 2568 ครับ
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
เซ็ตติดลบ 11.12 ครับ อยู่ที่ 1187.86 ครับ ไร้ปัจจัยใหม่เนาะ ครับ มูลค่าการซื้อขายก็มีแรงขายจากกลุ่มพลังงานกลุ่มท่องเที่ยวบริโภค แล้วก็ ยังเกรงอยู่กับอัตราเงินเฟ้อต่ำนะครับ คาดว่าเศรษฐกิจจะชะลอตัวนะครับ มูลค่าการซื้อขาย 43,000 ล้านบาท นี้ พ่อลืมไอ้เนี่ย เดี๋ยวพ่อไปกดอันนี้ก่อนนะ ซูมอีกก่อนมันมาแต่มันกดไม่ได้ ไม่เป็นไร โอเคนะครับ มูลค่าการซื้อขาย 43,000 ล้านบาท แล้วก็แนวรับจะเป็น 1181 ครับ แนวต้านจะเป็น 1200 ครับ นี่ครับ อันนั้นพอใช้ไม่ได้ โอเค บทวิเคราะห์จาก Infocase ครับ ตัวที่ 1 Noble
โนเบิล ราคา 2.22 บาท บวก 4 สตางค์
จุดต่ำสุดจะเป็น 1.91 บาทนะครับ ของวันที่ 9 เมษายน แล้วก็ขยับขึ้นมาลุ้นมันเบรกต้านเดิมครับ 2.18 บาท ขึ้นไปยืนที่ 2.22 บาท ซึ่งขึ้นไปถึง 2.24 บาท เนาะ ครับ จะมีต้านสำคัญอยู่ที่ 2.52 บาท ครับ แนวรับก็อย่างที่บอกก็คือ 2 บาทเนาะ Time Frame 15 นาที ปิดสวยนะครับ ปิดสวย สำหรับ 15 นาทีครับ
โนเบิล เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เพื่อขาย ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี Value รายได้อยู่ที่ 8 ล้านบาทค่ะ
ประมาณพวกคอนโด พวกทาวน์เฮาส์ แล้วก็พวกหมู่บ้านอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ส่วนใหญ่พอฟังจะเป็นคอนโดนะ เปิดที่ 2.18 บาทครับ ขึ้นไปสูงสุดที่ 2.24 บาท แล้วก็ลงมาปิดที่ 2.22 บาทครับ ต้านสำคัญจะเป็น EMA 89 นะครับ 2.32 บาท นะครับ RSI 58.51 ครับ วอลลุ่มซื้อเข้า 2.2 ล้าน ขายออก 1.2 ล้าน ATC 200,000 ครับ
แนวรับ 2.16 บาท แนวต้าน 2.28 บาท ถ้าทะลุได้จะเป็น 2.34 บาทค่ะ
ทรงกราฟสวยนะครับ แล้วก็มี แท่งเข้าเก็บด้วยนะ แต่ว่ายังไม่เยอะ แต่ว่าเป็นทรงหุ้นซิ่งนะครับสำหรับ Noble ครับ ตัวที่ 2 ครับ BCH
BCH ราคา 15.70 บาท บวก 90 สตางค์
มีแบงเกอร์เข้า 2 เมษายนนะครับ ตัวนี้ขึ้นแท่งนะครับ ขึ้นแท่งยาวรอจังหวะพักตัว แต่ว่าทรงกราฟสวยนะครับ กลับแล้วนะครับ แนวรับจะเป็นแถวแถว 14 บาท 20 สตางค์นะครับ ต้านจะเป็นตรงนี้ครับ ถ้าเบรกได้ก็ไปต่อนะ 16 บาท 50 ครับ Time Frame 15 นาทีของ BCH ปิดโดดด้วยนะครับสำหรับ BCH มันจะเป็นโรงพยาบาลนะ
BCH เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจทางการแพทย์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มีแวลูละเดย์อยู่ที่ 171 ล้านบาท
ทรงกราฟดันตัวแล้วนะครับ รอจังหวะพักแถว 14 บาท ประมาณ 15 บาทถึง 14 บาทประมาณนี้นะครับ ต้องถ้าจะดูละเอียดต้องดูชัดเจนนะ Time Frame ไม่ใช่ดิเปิดที่ 14 บาท 90 ครับ ขึ้นไปสูงสุดที่ปิดโดดที่ 15 บาท 70 สตางค์ครับ ตอนนี้ break EMA 89 แล้วครับ 15 บาท 13 ไปรอลุ้น break EMA 200 ครับ 16 บาท 27 สตางค์ RSI 62.11 ครับ volume ซื้อเข้า 6.3 ล้าน ขายออก 3.6 ล้าน ATC 1 ล้านนะครับ
แนวรับ 14 บาท 90 สตางค์ แนวต้าน 16 บาท 70 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 17 บาท 60 สตางค์
ครับ ตัวต่อไปเลยนะ ตัวนี้ KTB ครับ
KTB ราคา 22 บาท บวก 30 สตางค์
เล่นของแพงนะ <laughs> แนวรับจะเป็น 20 บาท 90 นะครับ แนวรับนะครับ ต้านจะเป็นเส้นแดงตรงนี้ครับ 23 บาท 40 สตางค์ครับ จุดที่เขาลุ้นเบรกคือ 24 บาท 70 นะครับ Time Frame 15 นาที น่ามันโค้งลงไม่สวยอ่ะ ต้องพักก่อนนะครับสำหรับ KTB ครับ
KTB เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจการเงิน ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มีแวลูละเดย์อยู่ที่ 2,200 ล้านบาท
ก็เป็นหุ้นสาย DCA เนาะเก็บอย่างเดียว <laughs> ครับสำหรับ KTB ครับหุ้นธนาคารกรุงไทยนะครับ ใช่ครับ KTB แก้ปัญหาเฉพาะหน้า <laughs> เปิดที่ 21 บาท 70 ครับ ขึ้นไปสูงสุดที่ 22 บาท 30 แล้วก็ลงมาปิดที่ 22 บาท ตอนนี้เบรก EMA 89 นะครับ 22 บาท 16 เอารอจอเบรก EMA 89 เอาไปครับ แล้วก็ RSI 50.51 ครับ volume ซื้อเข้า 58 ล้าน ขายออก 38 ล้าน ATC 12 ล้านครับ
แนวรับ 20 บาท 30 สตางค์ แนวต้าน 23 บาท 60 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 24 บาท 70 สตางค์
ตัวสุดท้ายครับ หุ้น warrant เนาะติดสแกน 1 ตัวครับ Glory Warrant 1 ครับ
โกลี่ วอร์แรนท์ 1 ราคา 19 สตางค์ บวก 1 สตางค์
ส่งกราฟลุ้นกลับนะครับ แต่ว่าเป็นหุ้นค่อนข้างซิ่งนะ ทั้งหุ้นสามัญแล้วก็หุ้น warrant นะครับ ตรงนี้ อะไรเนี่ย weekday จุดต่ำสุดจะเป็น 11 สตางค์ แล้วก็ตอนนี้แนวรับเนี่ย แนวรับจะเป็น 14 สตางค์ครับ ต้านจะเป็นไส้ของวันนี้ก็คือ 26 สตางค์นะครับ Time Frame 15 นาทีปิดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ สำหรับ Glory Warrant 1 ครับ
โกลดี้วอร์แรนต์1เป็นหุ้น Warrant มี value รายเดย์อยู่ที่ 1,100,000 บาทค่ะ
ครับ พ่อลืมพูดข่าวตะกี้ เดี๋ยวพูดตอนท้ายก็ได้ ชุบ Glory Warrant 1 ทรงกราฟสวยนะครับ สวยแต่กราฟนะ บอกเลย เปิดที่ 18 สตางค์ครับ ขึ้นไปสูงสุดที่ 26 สตางค์ แล้วก็ลงมาปิดที่ 19 นะครับ ต้านสำคัญครับ EMA 89 26 สตางค์ ตรงนี้นะครับ อยู่ในกรอบนี้ได้ มีข่าวของ KTB นะครับ
ขอเปิดแนวรับอันนี้ก่อน
เอาพูดเลย
แนวรับ 16 สตางค์ แนวต้าน 23 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 26 สตางค์
ก็คือของ Glory นะครับ ข่าวของ KTB จาก ryt9.com นะครับ บอกว่า KTB มูลค่าสูงสุดวันนี้สำหรับการเทรดนะครับ ราคาเฉลี่ยอยู่ที่ 21 บาท 98 สตางค์ครับ 109 ล้านบาทนะครับ อันนี้ก็คือกระดานเทรดของวันนี้นะครับ Big Lot Big Lot โอเคครับ หมดหุ้นหมดข่าวนะครับ โอเคครับ หุ้นซิ่งหรือไทยโชคดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ